นี่คือฝันร้ายที่กลายเป็นจริงของ Facebook นะครับ เพราะว่ารายได้เนี่ยก็ตกต่ำผู้ใช้ก็ลดลงแถมไปลงทุนในฝั่งของ Metaverse VR เนี่ยก็เจ๊งยับเงินหายเป็นหลักแสนล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับ พร้อมทั้งคนที่ปลุกปั้น VR เนี่ยยังมาลาออกอีกด้วยพนักงานลาออกกันยับ เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงวิบัติได้ขนาดนี้เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้ หรือว่าจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกกดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในที่ชวนคุยเรื่องของวิบากกรรมนะครับวิกฤตหนักๆหรือว่าเศรษฐีคนหนึ่งที่เรียกว่าสูญเสียความมั่งคั่งไปสูงถึง 71 billion ดอลลาร์คุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กนั่นเองครับก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในผู้คนที่สูญเสียความมั่งคั่งติดอันดับ top ของโลกใบนี้เลยนะครับหลังจากที่หุ้น Facebook เนี่ยหรือว่าตัว Meta เนี่ยนะฮะร่วงหนักนะครับกว่า 71% จากจุดสูงสุดทำให้ทาง Meta หรือ Facebook นี่นะครับต้องปลดพนักงานกว่า 13% นะฮะหรือคิดเป็นจำนวนผู้คนเนี่ยกว่า 11,000 ตำแหน่งเลยทีเดียว ก็เส้นราคาหุ้นร่วงแล้วก็รายได้เนี่ยไม่ค่อย work นะครับหลายคนไปเพ่งเล็งเรื่องของการเดินทางที่ผิดพลาดในการเข้าสู่โลก Metaverse นะครับแว่น VR ต่างๆที่ลงทุนไปแล้วเนี่ยก็เหมือนจะเร็วเกินไปหรือเปล่านะครับผลกำไรอะไรไม่ได้ไม่พอขาดทุนกันยับแต่ความจริงแล้วต้องบอกนะครับว่าเรื่องของธุรกิจดั้งเดิมของตัว Meta หรือว่า Facebook เองเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยจะสู้ดีมาพักหนึ่งแล้วนะทั้งในฝั่งของผู้ใช้บริการเนี่ยนะครับ User เนี่ยนะก็เริ่มจะหดหายนะครับไม่โตฮะเริ่มถดถอยด้วยซ้ำแล้วก็สอดคล้องกันในฝั่งของรายได้นะครับรายได้ของทาง Facebook เนี่ยนะฮะก็เริ่มลดลงด้วยครับซึ่งในช่วง Q2 ที่ผ่านมานะครับรายได้ลดลงไปกว่า 1% เลยทีเดียวก็เป็นการลดลงครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ Facebook เลยนะครับ และนี่ไม่นับเรื่องของดราม่ามากมายที่เกิดขึ้นกับ Facebook ก่อนหน้านี้ว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะไปเลียนแบบ TikTok หรือเปล่า เพราะว่าเขาทำตัว Reel ซึ่งเป็น short video แล้วก็มีหน้าตาที่ละม้ายคล้ายคลึงกับ TikTok นั่นนะครับ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทาง Facebook เนี่ยนะครับเอาฟีเจอร์ดังๆจากให้แอปอื่นมานะ ก่อนหน้านี้ก็มีทาง Story ของทาง Snapchat ครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่าผู้คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาพยายามจะหาแอปพลิเคชันตัวอื่นๆเนาะที่ไม่ใช่ Facebook ที่ให้ประสบการณ์เขาได้แปลกใหม่กว่า เช่น TikTok มันสนุกกว่าหรือว่า Snapchat ก็ตามที่รุ่นอเมริกันเนี่ยเขาใช้กันเยอะ ในมุมมองของเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมองว่า Facebook เป็นเรื่องราวของคนแก่คนสูงอายุไปซะแล้วครับความจริงก็ไม่แปลกใจอะไรนะเพราะ Facebook เนี่ยก็เปิดตัวมาเป็น 10 ปี 15 ปีแล้วนะครับซึ่งคนแก่ๆเนี่ยก็อยู่กันเยอะรวมถึงคนที่ตายไปแล้วด้วย ซึ่งคนตายเนี่ยไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆนะครับประชากร Facebook ตายกันเยอะครับและยังไม่พอนะครับจะมีประเด็นเรื่องของความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานอีกนะฮะคือถ้าใครใช้ Facebook เนี่ยก็จะรู้ว่า Facebook เนี่ยรู้เรื่องเราเยอะมากเลยนะครับอย่างเช่นได้แก่การบ้านอยู่ไหนทำงานอะไรชอบไม่ชอบโพสต์แบบไหนแนวไหนเราพูดอะไรเนี่ยแป๊บเดียวในโฆษณาเนี่ยเข้ามาหมดเลยนะครับแต่คุณรู้ไหมครับว่าต่อไปต่อจากนี้เนี่ยความเป็นส่วนตัวจะเริ่มสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะทาง iPhone ครับซึ่งพอ Apple เนี่ยนะครับ iPhone เริ่มปิดกั้นความเป็นส่วนตัวกันมากขึ้นนะทำให้ทาง SOCIAL MEDIA ต่างๆรวมถึง Facebook เนี่ยนะครับ ก็เขาเรียกว่าเจาะข้อมูลลูกค้าผู้ใช้ได้น้อยลงนั่นแหละ พอเจาะข้อมูลได้น้อยลงปุ๊บความแม่นยำในการเสิร์ฟ ad เนี่ยก็จะน้อยลงด้วยนะครับทำให้ค่า ad มันดูจะแพงขึ้น ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยอาจจะลดลงซะด้วยซ้ำด้วยนะครับซึ่งหากดูจากภาพรวมเนี่ยก็เรียกว่าโดนอย่างหนักหน่วงนะครับหนึ่งก็คือความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้เนี่ยยิง ad ก็ไม่ค่อยแม่นนะฮะคู่แข่งคนสำคัญอย่าง TikTok เนี่ยก็มาแรงเหลือเกินแถมติดตลาดอเมริกากระจุยครับไปลงทุนใน Metaverse เนี่ยก็ขาดทุนมหาศาล สิ่งที่คาดหวังว่าจะเป็นเหมือนน้ำใหม่นะครับ Blue Ocean ตัวใหม่เนี่ยก็ยังไม่ทำเงินนะฮะพอให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับหลายคนก็มองว่า Facebook เนี่ยอยู่ในจุดที่โตไม่ได้แล้วหรือเปล่าแล้วนี่ไม่นับเรื่องของการโดนอัตราดอกเบี้ยขึ้นนะครับการเกิด recession ที่อเมริกาหุ้น tech เนี่ยก็ร่วงกันยับแต่ Facebook ดูเหมือนจะร่วงหนักสุดเพราะคนมองว่าไปต่อไม่ไหวครับ ต่อไปเนี่ยมาเจาะลึกในฝั่งของ Reality Lab ดีกว่านะครับ ซึ่งเป็นตัว company อันหนึ่งเนี่ยฮะที่ขับเคลื่อนในฝั่งของ Metaverse ของทาง Meta นั่นเอง ได้สูญเสียเงินไปกว่า 3.7 พันล้านดอลลาร์นะครับในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาฟังดูอย่างนี้เนี่ยดูเหมือนจะแย่แล้วถูกไหมครับ แต่ความจริงที่แย่กว่าก็คือว่าการสูญเสียเงินตรงนี้จะมีปริมาณที่มากขึ้นมากขึ้นทุกปีฮะในปี 2566 คือปีหน้านั่นเอง และข่าวร้ายยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับ ล่าสุดเนี่ยคุณจอห์นคาร์แม็กนะซึ่งเป็น CTO เป็นที่ปรึกษา VR ของทาง Meta นะครับเกิดลาออกขึ้นมานะครับโดยให้เหตุผลว่าผมเนี่ยนะเหนื่อยกับการต่อสู้แล้วนะครับซึ่งในคนนี้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของทีม VR เลยนะครับเพราะว่าอยู่กับ Facebook กับ Meta เนี่ยมา 10 ปีครับหรือพูดอีกนัยหนึ่งคือนายคนนี้เนี่ยเป็นผู้ที่เชื่อมั่นในเทคโนโลยีของ VR และก็ Metaverse เป็นอย่างมาก แต่การที่ลาออกตรงนี้หมายถึงอะไร หรือว่าทาง Facebook เนี่ยสูญเสียเรื่องของทิศทางแล้วก็ความมั่นใจในอุตสาหกรรมนี้แล้วหรือเปล่าท่ามกลางความสับสนนะครับว่าตกลงแล้วในเทคโนโลยี VR หรือว่า Metaverse เนี่ยมันจะเป็นของจริงหรือมาจริงไหม Facebook พลาดไปหรือเปล่า แต่ก็ต้องบอกเลยครับว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับอุตสาหกรรม VR หรือ Metaverse สักทีเดียวนะครับเพราะว่ามีคู่แข่งของ Facebook เนี่ยนะฮะเช่น TikTok เนี่ยก็เข้าสู่วงการ VR ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งบริษัทแม่ของ TikTok นะครับก็คือตัว ByteDance นั่นเองนะก็ได้มาเข้าร่วมนะครับอุตสาหกรรม VR และได้ออกตัวแว่นมาด้วย ซึ่งตัว headset อันนี้เนี่ยก็มีราคาที่ค่อนข้างจับต้องได้เลยนะครับที่ 15,700 บาท ก็เรียกว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวตามมาถึงอุตสาหกรรม VR ครับ หรือแม้แต่กระทั่งในฝั่งของ Google นะฮะก็มีตัว Smart Glass ของเขาด้วย อีกทั้งยังมีข่าวเรื่องของตัว Apple ด้วยนะครับว่าจะทำตัว AR หรือ VR headset ของตัวเองครับและยังไม่พอนะครับ คู่แข่งโดยตรงของ Meta เนี่ยในฝั่งของ VR เนี่ยได้แก่ทาง VR Chat และก็ Rec Room เนี่ยนะครับกำลังเฟื่องฟูกันอย่างยิ่งนะฮะโดยเฉพาะทาง Rec Room เนี่ยนะมีผู้ใช้ประมาณ 3 ล้านคนต่อเดือนเลยนะครับซึ่งในฝั่งของนักออกแบบเกมเนี่ยก็บอกว่าในทาง Rec Room เนี่ยนะครับมีสิ่งที่ทาง Meta เนี่ยไม่มีนะครับอย่างเช่นตัวอวตารที่ดีกว่าตัวเลือกเกมที่กว้างขึ้นนะฮะรวมถึงความสัมพันธ์กับผู้คนเนี่ยที่ดีขึ้นด้วยครับโดยก็มองว่าทาง Meta เนี่ยไม่ค่อยเซ็กซี่ไม่ค่อยแบบมีกิจกรรมอะไรที่หนาแน่นเหนียวแน่นเหมือนกันทางฝั่งอื่น หรือพูดอย่างนึงคือมันดูน่าเบื่อนั่นแหละครับก็ยังไม่พอนะครับยังมีค่ายยักษ์ใหญ่อย่างเช่น Sony Lego นะครับที่ลงทุนใน Metaverse ก่อนหน้านี้ด้วยนะ รวมถึงทาง Microsoft นะครับซื้อบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเกมเช่น Blizzard ที่มีพวก World of Warcraft Overwatch ก็เลยว่าอุตสาหกรรมนี้เนี่ยต่อให้เข้ามาจริงๆ ก็ยังมีคู่แข่งที่มากนะครับไม่ได้เป็น Blue Ocean อย่างที่คิดตั้งแต่แรกครับแต่ไหนก็ตามนะครับเรื่องของ Facebook จะตายไหมเนี่ยมันก็มีในมุมที่แบบเออให้ Facebook มันไม่ตายหรอกเพราะมันมีสิ่งที่พิเศษกว่าอื่นก็เป็นไปได้เหมือนกัน ทางผู้เชี่ยวชาญที่เป็นโปรแกรมเมอร์คนหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาออกมาบอกว่าFacebook เนี่ยมีข้อได้เปรียบเหมือนกันนะที่เขาจะไม่ตายนะครับข้อแรกนั่นคือพฤติกรรมของผู้คนเนี่ยเปลี่ยนยากครับอย่างเช่น Facebook มันมาก่อนถูกไหมฮะมันสร้าง network ไปค่อนข้างเยอะและผู้คนเพื่อนของเราก็อยู่ไปที่นี่แล้วจริงอยู่ว่าต่อให้แอปอื่นๆเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันฟีเจอร์ที่เจ๋งกว่านะแต่ผู้คนที่เคยใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนก็ค่อนข้างยากเพราะว่าพฤติกรรมของเขาค่อนข้างซ้ำไปซ้ำมากับเรื่องเดิมๆครับดังนั้นในการที่ผู้คนเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ช้านะครับไม่ได้เร็วแบบนั้นเนี่ยทำให้คนยังคงอยู่ใน Facebook อยู่นั่นเอง หรือข้อที่2ครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเรื่องของ experience ในการใช้งานก็ไม่เหมือนเดิมครับคือคุณไปใช้แอปอื่นแอปใหม่เนี่ยนะความที่ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่เนี่ยมันก็มีมากเหมือนกันบางครั้งเขาคุ้นเคยกับพวก UX UI ของ Facebook ไปแล้วนี่แหละนะครับอีกทั้ง Facebook เนี่ยมันมานานแล้วนะนั้นฟีเจอร์ค่อนข้างครบกว่า เช่นแท็กเพื่อนตอบคำถามตอบ message inbox กดแชร์กดทางเพจอะไรแบบนี้มันค่อนข้างมีครบนะเพราะว่ามันทำมานานนี่ครับแต่ถ้าเป็นแอปใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีฟีเจอร์พวกไม่ค่อยครบอย่างเช่นทาง TikTok เนี่ยก็จะมีในฝั่งของ video editing นะครับรวมถึงตัว short video แต่ว่าฟังก์ชันคอมเมนต์อะไรก็ยังไม่ได้เหมือนกับ Facebook ครับและนี่คือเหตุผลว่าทำไม Facebook ยังอยู่ต่อนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตายเร็วๆนี้แหละ ซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับก็รอดูกันตอนต่อไปแล้วกันนะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและขอเวลาถึงวิธีนะกดติดตามช่องนี้ให้ถึง 1 ล้าน sub ไปเลยฮะสำหรับก็ตามอยากฟังความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทุนนะก็กดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยจะมีresearch ดังๆ มาเล่ามาเมาส์มอยให้ฟังนะครับก็คาดเลยว่าจะลดเวลาของคุณเนี่ยนะฮะได้เยอะมากๆเลยสำหรับใครก็ตามที่ต้องการอัปเดตข้อมูล macro เพิ่มเติมเยอะๆอยู่แล้วเนี่ยครับก็ผมสรุปมาให้ภายในคลิปเดียว อีกทั้งมีguideline ในการลงทุน portfolio ของผมและของเพื่อนผมมาให้ดูด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับมาสู่คลิปนี้กันว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงว่า Facebook กำลังจะตายหรือเปล่านะครับเพราะซึ่งล่าสุดตัวเลขต่างๆนานาดูไม่ดีเลยนะครับอย่างเช่นเรื่องของหุ้นเนี่ยร่วงไปกว่า 71%นะครับความมั่งคั่งของคุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กหายไปกว่า 70,000 ล้านเหรียญปลดพนักงานออกเป็นว่าเล่นหลักหมื่นตำแหน่งนะครับหายไปกว่า 13%ครับซึ่งคำพูดถึงทิศทางที่ผ่านมา Facebook เองก็ค่อนข้างเจ็บปวดหลายด้านนะครับเอาอย่างแรกก่อนนะผู้ใช้เนี่ยครับตกต่ำลงนะครับรวมถึงรายได้ก็เริ่มลดลงด้วย และนี่คือครั้งแรกนะครับและอันตรายมาสำหรับหุ้น growth ครับและยังไม่พอนะครับในฝั่งของความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้เนี่ยเริ่มที่จะสูงมากขึ้นทำให้ Facebook เนี่ยเจาะข้อมูลเขาได้น้อยลงทำให้การยิงโฆษณาการเสิร์ฟ ad เนี่ยก็ไม่แม่นยำนะครับทำให้ค่า ad สูงขึ้นแล้วได้ผลลัพธ์ที่ต่ำลงไปนั่นเอง มากไปกว่านั้นนะครับในฝั่งของคู่แข่งเช่น TikTok เนี่ยก็เป็นคู่แข่งคนสำคัญที่ติดตามในอเมริกาก็ตามเด็กรุ่นใหม่ชอบใช้ TikTok เป็นอย่างมาก รวมถึงตอนหลังใน Facebook พยายามที่จะใช้ฟังก์ชันต่างๆนานานะครับอย่างของ TikTok กลายเป็น Facebook Reels หรือ Snapchat เนี่ยเอาตัว Story เข้ามาทำให้คนก็เริ่มรู้สึกแหมมันน่าเบื่อนะครับ ไม่ได้สนุกไม่ได้เซ็กซี่เหมือนพวกแอปตัวใหม่ๆแล้ว และเด็กรุ่นใหม่เขารู้สึกว่า Facebook เนี่ยเป็นเรื่องของคนอายุเยอะๆแล้วครับ เอาจริงฟังตรงนี้ก็เจ็บนิดนึงนะฮะ ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ย Facebook พยายามจะผันตัวเองไปในฝั่งของ Metaverse มากขึ้นนะครับ ลงทุนแบบหลักแสนล้านเลยให้กับตัว Reality Lab แต่ก็ประสบปัญหาการขาดทุนอย่างต่อเนื่องและปีหน้าจะขาดทุนหนักกว่านี้ด้วยนะครับ รวมถึงตัว CTO นะฮะที่เป็นผู้ที่แบบมี passion เรื่องของ VR เนี่ยก็บอกว่าลาออกครับยอมแพ้ครับเหนื่อยกับการต่อสู้แล้วที่สู้มาเป็น 10 ปี ก็เรียกว่าทิศทางเนี่ยซวนเซพอสมควรเลยนะครับว่าจะเป็นโอกาสเป็นความหวังใหม่ก็ดูจะไม่ค่อยจะร่อแร่สักเท่าไหร่รวมถึงนะครับคู่แข่งก็ตามมาสาม VR ด้วยเช่นกันเช่นทาง ByteDance ก็มีตัวแว่นแล้วนะครับแพลตฟอร์มไม่ได้ว่าอื่นเช่นตัว Rec Room เนี่ยตัว VR Chat เนี่ยก็เริ่มเติบโตมีผู้ใช้เป็นหลักล้านคนนะครับก็แปลว่าต่อให้ Facebook ไปได้จริงๆเนี่ยก็ดูเหมือนจะทิศทางจะไม่ได้ง่ายซะทีเดียวก็คู่แข่งก็ยังเพียบอยู่เหมือนเดิมซึ่งนี่เป็นคำถามที่ตั้งคำถามตัวโตสำหรับตัวมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะครับว่าคุณจะไปต่อไหวไหมและ Facebook จะตายหรือเปล่า แต่ต้องอย่าลืมว่า Facebook เนี่ยมีเครือข่ายผู้ใช้ที่มากมายนะครับรวมถึง user experience ที่ครบถ้วนมีการใช้ฟังก์ชันครบถ้วนแล้วจะย้ายไปก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะผู้คนไม่ได้เปลี่ยนแปลงง่ายครับและเพื่อนๆคิดว่าไงบ้างล่ะก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนนะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.